สวัสดีครับผมแซมมาเจอทีเด็ดอีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถที่ไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ เป็นตัว Toyota Revo สี่ ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา เครื่อง สองจุดแปด ตัว G นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า สี่คูณสี่ นะครับ จะบอกว่าคันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับ เลขไมล์ห้าหมื่น เท่านั้น เลขไมล์แท้ เลขไมล์จริงแน่นอนนะครับผมแซมเช็คในระบบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคันนี้แบตหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด จะออกรถเนี่ยเราเปลี่ยนแบตให้แน่นอนนะครับ เลขไมล์ห้าหมื่น ปี สิบแปด ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เราจะบอกว่าคันนี้พิเศษตรงยางด้วย เห็นไหมครับ เป็นยางแบบมัดนะครับ นี่ไว้ไว้ลุย สี่คูณสี่ โดยเฉพาะเลย นะครับ เป็นยางยี่ห้อของ Maxxis นะครับ Maxxis ตัวมัดตัวนี้ครับผม ยางปี ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวแซมพาไปดู มาดูห้องเครื่องกันก่อน นะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเหมือนเดิมนะ นี่ลังยังไม่ได้ล้างนะครับผมยังไม่ล้างเดิมๆอยู่นะ มาตรวจสอบ ฝากระโปรงหน้าสวยงามนะครับ ตรงแผ่นซับเสียงก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ ตัวห้องเครื่องก็ยังสวยงามทั้งเดิม นี่แผ่นเพจก็สวยงามนะครับผม มาดูแก้มอ่ะสติ๊กเกอร์นี่ก็ยังอยู่ครบๆนะ ไหนลองเปิดดู อึ๊บอ่ะเห็นไหมครับ สวยงามมากๆนะ ไฟหน้าฝั่งซ้ายไม่เคยขยับนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัว L คมๆอ่ะเดี๋ยวจะโฟกัสโอเค สติ๊กเกอร์หม้อน้ำอยู่นะครับ ตัว R นี่ก็สวยงามคมๆนะ ดูเครื่องยนต์ครับ แห้งๆ สวยงามนะครับผม ฝากระโปรงฝั่งขวาไม่ขยับเช่นกัน ปั๊มโตโยต้ายังอยู่ครบ ปั๊มลมเบรก เอ บี เอส สวยงามนะครับผม มาสติ๊กเกอร์ฝั่งนี้ฝั่งขวาก็ยังอยู่นะมาลองตรวจสอบดู นี่ครับ สวยงามจริงๆ หน้าเดิมๆเลยคันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สี่คูณสี่ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เป็นแบบ สี่ ประตูไม่มีหลังคาแครี่บอยนะครับ มาดู สี่คูณสี่ แท้ๆนะครับ ดูแชสซีกิฟๆเลยเห็นไหมครับ นี่ ยังเห็นเลขแชสซีอยู่เลย นี่ครับยางมัด เราให้ตามนี้เลยนะครับผม สัปดาห์ที่ สี่สิบ นะครับ อ่ะ สี่สิบเก้า ด้วย ยางปี สองพันยี่สิบสอง โอ้โห คุ้มๆครับคันนี้ ไมล์น้อยที่สุดสำหรับกลุ่มนี้แล้วครับสำหรับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวแซมแจ้งทะเบียนก่อนเลยครับ เจ็ดไก่เรือสองหนึ่งสามนะครับนี่ตัว G เจ็ดไก่เรือสองหนึ่งสามนะครับผม มาดูภายในกันนิดหน่อย นี่นิดนึงนะครับผม แซมแจ้งก่อนว่าคันนี้แบตมันหมดนะครับผมแต่ว่าแซมตรวจสอบเลขไมล์ข้างในแล้วเนี่ย เลขไมล์ประมาณ ห้าหมื่น นะ นี่ สำเนาเล่มปีสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้า สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดเหมือนเดิมครับหน้าจอระบบสัมผัสกล้องมองหลัง แอร์ออโต้ นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการเช็คระยะศูนย์ล่าสุดเห็นไหมครับ กันยาปีที่แล้วหกสิบหก นี่ครับเช็คที่เลขไมล์อีกครั้งหนึ่งคือคือ ห้าหมื่น แสดงว่าเลขไมล์ตอนนี้ไม่เกิน ห้าหมื่น แน่นอนหรือว่า สี่หมื่น กว่าๆนะครับผม คันนี้คือเลขไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับกลุ่มนี้สี่ประตูเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับนี่ เบาะไฟฟ้าด้วย นะครับ push start ครบครบ แนะนำมากๆครับคันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาปรับลดลงมาแล้วนะครับ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับ ก็จะมีตำหนิตรงนี้ไม่เรียกว่าตำหนิหรือเปล่าครับไม่แน่ใจมันจะมีเหมือนกับ เนี่ยครับไอ ตัวเนี่ย มันจะต่อขึ้นไปในส่วนของตัวหลังคาเดี๋ยวแซมให้ดูนิดนึง เนี่ยครับ มันก็จะมีตรงเนี้ยเราแกะออกให้นะแล้ว อ่ะเนี่ยครับ ตรงนี้เราลอกออกให้นะครับผมเนี่ยครับนิดเดียวแค่ตรงนี้ นะครับหลังคาก็สวยงามอยู่นะครับผมแค่นี้เอง นอกนั้น พร้อมหล่อนะครับผมแล้วมีกันชนด้านหน้า อันนี้เราทำสีให้นะนิดเดียว อันนี้ยังตัวถังเดิมๆอยู่นะครับผม สวยจริงๆคันนี้แนะนำเลยนะครับผม สี่คูณสี่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ธรรมดานะ ยางก็เอาไปตามนี้เลยจบๆไปนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคารวมแวตให้เรียบร้อยเลยนะครับผมกทนี้จำไว้เลยนะครับผมดูไว้เลยเจ็ดกลสองหนึ่งสาม หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผม ไวแน่นอนครับที่นี่รถสวยๆอย่างนี้นะครับไปไวแน่นอนใครสนใจรีบโทรหาแซมได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผม หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจบสดราคานี้เลยนะครับผมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วย นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ